พี่ไม่กักจริงละเมื่อกี้กักไงเมื่อกี้กักไงน้องเขาเรียกว่ากักจริงกักจริงกักจังกักจริงกักจัง และทำไมมันไม่ถึงว่าเกมถามจริงเถอะว่าทำไมมันไม่ถึงว่าแรงมันก็แรงแล้วเนี่ยเฮ้ยเล่นเกมไหนเกมไหนมันจะโกงมันทุกเกมเลยหรือยังไง ไอ้ปิ้วปิ้วเนี่ยก็ปิ้วปิ้วดีจังเลยเว้ยบอกว่ารำคาญรำคาญหูแตกแล้ววะ จะไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้ผมไม่สนละล่วงก็ช่างมันคุณดูนะ เพราะเกิดว่าเราเนี่ยถ้าเราไม่กล้าได้กล้าเสียเนี่ยเราก็จะไม่โตสักทีนะคุณดูนะเราจะต้องกล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเสียกล้าได้กล้าเสีย มันกล้าได้กล้าเสียจริงๆแหละตอนเนี้ยแล้วสุดท้ายแล้วกลับมาที่เดิมเนี่ยโอ้ยทำไมเลี้ยวมันไม่เลี้ยววะมันเอาตามองทางบ้านโหลหรือมันต้องตัดแว่นพร้อมเจริญไหมชีวิตเนี่ย วนเวียนอยู่เนี่ยจะเป็นชั่วโมงละจะเป็นชั่วโมงละ มันจะเอาเป็นปีเลยไงเกมอ่ะเฮ้ย ไปด้วยอย่าโกงด้วย บอกว่าอย่าโกงบอกว่าอย่าโกงอย่าโกงสุดท้ายมันก็วนเวียนมาแต่จุดเดิมโอ้ยผมยังไม่ทันขาดคำเลยน้ำลายยังไม่ทันแห้งเลยมันจะโกงอะไรนักหนาวะเกีย แล้วดิ่งพระสุธาเวหาเวหาไปน้องเวหาไปก็บอกแล้วเวหาน้องเวหานภาอะไรจริงมาแล้วคุณดูอีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะเกมนะมันเริ่มไม่ใช่แล้วถ้ารอบนี้ผมโดดไปไม่ผ่านนะคุณดูนะผมจะฟ้อง อย่าไม่ทันได้ไปโดดเลยโอ้ย ยังไม่ทันได้พูดแล้วหรอพูดไปแบบแบบว่าใจไม่จบเลยแตกแล้ว โอ้ยชีวิตนะชีวิต อยาก stream แล้วเบื่อคนดู โอ้ยเป็นกำลังใจแล้วหมอช่องก็โดนแจ้งเตือนอีกอย่าเพิ่งแบนเลยอย่าเพิ่งแบนนะพี่พี่อย่าเพิ่งแบนนะพี่ แป๊บนึงนะคนดูช่องโดนแจ้งเตือนหมออย่าเพิ่งนะหมอเข้าใจไหมโอ้ช่องโดนแจ้งเตือน โอ้ย stream ก็โดนแจ้งเตือนเนี่ยยังจะมารีกันอีกฟ้า โอ้ยไม่ถึง ปึ๊ดแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไปไหนต่ออ่ะเฮ้ยไปไหนต่อเฮ้ยบอกด้วยเฮ้ยลืม เอาต่อ combo ใช่ปะ เฮ้ยต่อ combo เหรอเฮ้ยอะไรด้วยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมลืมพี่ โอ้ยบอกว่าเดี๋ยวพี่ได้แหกหูฟังบ้างป่ะผมบอกว่าเดี๋ยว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 รู้จักเขาว่าเดี๋ยวป่ะเหรอ ขอเวลานอกก่อนกรรมการเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อันนี้ไม่ถึงแน่นอนเราต้องไปโค้งใหม่เขาดูเราต้องไปโค้งใหม่แต่เมื่อกี้โค้งใหม่ก็ไม่ถึงในไอ้เกมเวน โอ้ ให้มันถึงนะรอบเนี้ยถ้าไม่ถึงรอบนี้มันไม่ใช่แล้วน้อง ไปขอแรงๆให้มันถึงเขาเรียกถึงฝั่งฝันนะน้องเขาเรียกถึงฝั่งฝันโอ้ย โอ้ยเลิกจองเวรผมทำมาล่วงอะไรดีผมทำได้แค่นี้ผมก็ไม่ผ่านอยู่แล้วโอ้ยวันนี้ทำไมมันดวงซวยจังวะโดนแจ้งเตือนก็โดนแจ้งเตือนยังจะมาโดนรีอีก ไอ้ลุงเวรเนี่ย ฟ้า